ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้มาดูขั้นตอนที่ผมใช้ชงกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตจากเครื่อง Gaggia Classic Pro นะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ผมรู้สึกได้นะครับ จากการที่ลองใช้มาแล้ว แล้วก็อยากจะแนะนำเบื้องต้นสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเจ้าเครื่องนี้อยู่นะครับ มาไปดูกัน ทำกาแฟนะครับเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตจากเครื่อง Gaggia Classic Pro กันนะครับ โดยเดี๋ยวเราก็จะจับเวลากันด้วยนะครับว่าใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการทำกาแฟนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็คือเปิดสวิตช์ไฟนะครับ แล้วเราก็ เริ่มจับเวลากันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาวางไว้ตรงไหนดีล่ะ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค อ่ะไปเริ่มกันจริงๆแล้วครับไป ก่อนอื่นนะฮะเราก็เปิดแท้งด้านบนแล้วก็ เติมน้ำ เข้าไปนะครับ โอเคเติมน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ กดเปิดเครื่อง นะครับ สังเกตไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะไปบดกาแฟกันนะครับ กาแฟผมจะใช้อยู่ประมาณ 18 กรัมนะครับ เกินเล็กน้อยไม่เป็นไรเนาะโอเค แล้วก็จะบดด้วยเครื่องบดนิซิโร่นะฮะ อันนี้เบอร์บดอยู่ที่ประมาณเบอร์ 12-13 นะครับ ปึ๊บ ก้านชงเดิมๆนะฮะ ตูดมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น bottomless นะครับมา บดกาแฟได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปกติผมจะทำบริเวณด้านซ้ายมือนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่เห็นนะฮะ ก็เลยเอามาทำตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค เราก็ เอากาแฟใส่เข้าไปครับ คนเล็กน้อยนะครับ ให้ตัวกาแฟไม่จับกันเป็นก้อนนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้นะครับเกลี่ยหน้าให้มัน ได้ระดับนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ กดนะครับเอาตัวแทมกดเข้าไปนะครับ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเนียนเรียบร้อย เราก็จะใส่สกรีนนิดนึงนะฮะข้อดีของการใส่สกรีนคือบริเวณด้านล่างตรงนี้มันจะไม่ค่อยเลอะนะครับเราก็ทำความสะอาดไม่ต้องเยอะมากนะครับโอเคสังเกตตรงนี้ไฟมันขึ้นแล้วนะครับแสดงว่ามันพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคด้วยความที่มันเป็น top view แล้วขาตั้งผมมันไม่ได้สูงมากนะฮะมันก็จะ ชนหัวผมก็เลยต้องอ้อมๆนิดนึงทำให้มันใส่ลำบากนิดนึงนะครับมันเลยไม่ค่อยถนัดนะฮะ อันนี้ก็ใส่แก้วไปได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเปิดตรง steam นมนิดนึงเพื่อทำให้น้ำมันออกมาไม่ได้แรงดันเยอะนะครับเป็นการพลีน้ำก่อนนะครับให้น้ำมันพรมตรงก้อนเค้กตรงก้อนของ กาแฟนิดนึงก่อนนะฮะก่อนที่จะเริ่มกดจริงนะครับ พอพลีน้ำสัก10 วินาทีนะครับผมก็จะปิดตัว steam นะครับกาแฟมันก็จะเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับ พอเราได้กาแฟในปริมาณที่เราต้องการเราก็กดปิดตัวกลางได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นช็อตกาแฟที่ได้มานะครับเห็นไหม นี่นะครับ นะครับ นี่ ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ 6 นาทีนะครับ อาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้พูดเยอะขนาดผมนะครับ ก็ประมาณ 5-6 นาทีก็สามารถได้กาแฟช็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำ list ไว้นะว่าเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียก็คือ ผมนึกออกผมก็จะพูดให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ข้อที่ผมรู้สึกแรก ๆ เลยนะฮะก็เป็นพวกวัสดุพวกนี้ก็คือทำมาค่อนข้างดี แต่ว่าด้วยการที่มันเป็นสีโครมนะฮะตรงนี้มันจะเป็นพวกรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ ดังนั้นก็ควรจะมีผ้าพวกไมโครไฟเบอร์อะไรพวกลักษณะนี้นะครับ เอาไว้คอยเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ ของที่ให้มากับเครื่องเลยตัว tamp นะครับ ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันให้มาเป็นตัวพลาสติกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเอาไปโยนไว้ที่ไหนแล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆคือตอนซื้อมาเนี่ยเขามีตัว tamp แบบตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นไม้แล้วก็ตรงนี้เป็นโลหะนะ น้ำหนักใช้ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆ คือผมก็จะมีตัว tamp ของผม ซึ่งเป็นตัวนี้อยู่นะฮะ ซึ่งข้อดีของตัว tamp ตัวนี้ก็คือ มันจะมีแบบว่าปรับระดับได้ก็คือ มันเวลาเรากดอ่ะมันจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าแหวนตัวเนี้ยตรงนี้เอาไว้ค้ำตรงขอบ bucket นะฮะแล้วก็ทำให้เรากดได้ ค่อนข้างตรงนะฮะคือกดลงไปแล้วมันก็ตัวนี้มันจะค้ำอยู่นะฮะแล้วมันก็จะกดลงไปตรงๆนะครับ ซึ่งบางคนก็ชอบลักษณะนี้บางคนก็ไม่ชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลย นะก็ถ้าใครซื้อเจ้าเครื่องนี้นะฮะแล้วไม่มีตัวนี้แถมมาก็อาจจะต้องซื้อตัวนี้เพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าตัวพลาสติกที่ให้มาเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ ที่สำคัญซื้อเครื่องกาแฟ ดีๆ สักเครื่องหนึ่งแล้วนะฮะก็แนะนำว่าควรจะมีเครื่องบดดีๆสักเครื่องหนึ่งด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นตัวแทนขายอะไรใด ๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้ได้มาจากที่อังกฤษนะฮะก็คือใช้ดีมากนะครับ ตัวนี้ซีโร่ แต่ว่าที่ไทยตอนนี้เหมือนว่าผู้แทนจำหน่ายที่เขานำเข้ามาของมันจะค่อนข้างขาดตลาดนะฮะก็มีคนหิ้วมาแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้มาพูดกันถึงด้ามชงนะฮะด้ามชงที่เขาให้มาจะไม่ได้เป็นแบบ bottomless นะครับ จะเป็นลักษณะนี้มันจะมีจะงอยออกมาออกซ้ายขวานะครับ แต่ตัว bucket เนี่ยตรงนี้เขาจะมีมาให้ หลายไซส์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดู ฮึบ เนี่ยมันก็จะมีมาให้หลายไซส์หลายขนาดนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ซึ่งแต่ละอันมันก็จะให้ความแตกต่างกันนะฮะ สังเกต shape ของ bucket เอาแค่ 2 อันนี้ก็ได้เห็นปะตรงฐานด้านล่างมาเนี่ย มันจะเป็น เชฟเข้ามาเอียงๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะบีบช่องน้ำแต่ว่าบางตัวเนี่ยก็คือจะค่อนข้างตรงๆเลยก็คือทำให้น้ำมันออกมาได้โฟลว์มากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าให้ลองปรับดูว่าชอบ bucket แบบไหนนะครับซึ่ง bucket แต่ละแบบก็ให้รสชาติของกาแฟแตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่เอาไปชงนะฮะสำหรับใครที่มีแก้วเล็กๆแบบแก้วเอสเปรสโซ่ช็อตอะมันโอเคนะสำหรับไอ้เจ้าเครื่องนี้แต่ว่าถ้าใครมีแก้วค่อนข้างสูงอะ จะติดปัญหานิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้สมมุติว่าในกรณีที่ซื้อมาแล้วไม่เปลี่ยนก้านเป็น bottomless นะครับ สังเกตนะครับ ด้านล่างมันจะมีจะงออยู่นิดนึงนะฮะ ถ้าเอาแก้วที่ค่อนข้างเตี้ย อันเนี้ยแก้วเนี้ยค่อนข้างเตี้ยแล้วนะก็ยังชนอยู่นะครับ มันต้องเอียงนิดนึง เข้าไป ซึ่งเนี่ยเป็นลักษณะเนี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันจะต้องเป็นแก้วที่ เตี้ยแบบเอสเปรสโซ่ช็อตเล็กๆเลยนะเดี๋ยวเอามาให้ดู ด้วยความสูงบริเวณเนี้ยครับอย่างที่บอกถ้าเป็นแก้วเอสเปรสโซ่ช็อตอ่ะมันก็จะวางได้ลักษณะเนี้ยวางโอเคนะแต่ว่าถ้าแก้วสูงกว่านี้มันก็จะค่อนข้างติดนะครับเนี่ย มันต้องเอียงเข้าไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแก้วกาแฟทั่วๆไปเลยเนี่ย บอกได้เลยว่าค่อนข้างลำบากนะฮะอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยมันต้องเอียงเข้าไป แล้วมันดึงออกมาเลยไม่ได้นะเห็นไหม เห็นสังเกตปะ เนี่ยมันจะติดนะครับ ดังนั้น เรามีทางเลือกให้นะครับ ซึ่ง 1 คือเปลี่ยน ก้านชงเป็น bottomless นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูก่อน สมมุติเปลี่ยนก้านชงเป็น bottomless แล้วนะฮะ มันก็จะมีสเปซมากขึ้น วางแก้วไซส์ใหญ่ก็ได้เห็นไหมมันก็จะค่อนข้างพอดีมันก็จะสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นนะครับ นี่นะ แก้วเล็กๆนี่สบายเลยเห็นปะ แต่ทีนี้ ถ้าคนที่บอกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบแบบ bottomless นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนฐานเทรข้างล่างนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ของมันนะแต่ว่าก็จะมีคนที่เขาเอาเข้ามาขายอยู่เดี๋ยวผมเอามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นถาดที่ผมสั่งมานะฮะ ฟึบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บมันก็จะเป็น ถาดลักษณะนี้คือยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็สามารถใส่กับตะแกรงตัวเดิมได้นะครับจริงๆเขาก็จะมีแท่งตัวระบายความดันตรงนี้มาให้ด้วยนะฮะซึ่งถ้าใช้ก้านเดิมๆแบบนี้นะครับที่มันมีจะงอยนะครับต่อให้เป็นแก้วที่ค่อนข้างสูง มันก็ใส่ได้สบายนะครับแล้วก็หลักๆตอนนี้ผมก็ใช้เป็นเจ้าเทรน้ำ แบบนี้ เนี่ย นะครับ แล้วก็ก้านชงที่ผมใช้เป็น bottomless ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราดูพวกช็อตกาแฟเนี่ยมันเห็นชัดกว่านะครับ เวลาได้ช็อตสวยๆ เวลาดูแล้วก็เพลินนะครับ หลักๆก็จะมีเกี่ยวกับด้ามชงกับ ที่ถาดรองน้ำด้านล่างเนี่ยครับ ก็ถ้าใครซื้อก็อาจจะต้อง ตัดสินใจซื้ออุปกรณ์เสริมเล็กน้อยนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องเพิ่มเติม ต่างๆนานาพวกที่เกลี่ยกาแฟเนี่ยอาจจะตามมาทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าที่แถมเนี่ยถ้าเขาให้ตัวที่มันเป็นตัวไม้อย่างที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะซื้อเพิ่มนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน เพิ่งนึกออกตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ มันอาจจะดูไม่เท่เท่าไหร่ มันดูเป็นพลาสติกพลาสติกพลาสติกนะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ไปหาเปลี่ยนเป็นไม้หรือวัสดุที่ดูดีกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นอะไรนะ เราไม่ได้ใช้งานบ่อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อใช้ก็คือ ตัวสกรีนตัวนี้นะครับ ก็คือเราใส่กาแฟไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไอตัวสกรีนเนี่ยบนด้านหน้านะครับ ลักษณะนี้วางบนลงกาแฟ แล้วก็เวลาเคาะออกมามันก็จะติดมากับตัวก้อนกาแฟด้วยนะฮะ ข้อดีของสกรีนคือ บริเวณ shower ใต้เครื่องนะครับ มันจะไม่ค่อยสกปรกมาก ไอ้บริเวณตรงเนี้ยเนี่ยตรงใต้ตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ใส่สกรีนเนี่ย ตัวกาแฟสมมตินึกภาพตามนะเป็นกาแฟแล้วอัดเข้าไปตรงเนี้ย น้ำมันปั๊มลงมา ตัวกาแฟมันอาจจะแบบ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรตีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วมันก็จะไปเปื้อนบริเวณตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีสกรีนอยู่นะฮะ มันก็จะช่วย ทำให้มันไม่เปื้อนมากนะครับ อย่างที่ผมใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีรอยเปื้อนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ คือผมยังไม่ได้ไปเช็ดทำความสะอาดเขาเลย สกรีนเนี่ยเห็นปะมันก็จะไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
ด้ามชงนะครับต้องซื้อที่ใช้สำหรับ Gaggia Classic Pro เท่านั้นนะครับถ้างั้นมันจะไม่พอดีนะครับเวลาชงกาแฟน้ำมันก็จะพุ่งออกมาจากบริเวณด้านข้างได้เพราะว่ามันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นขนาดเกลียวล็อกด้านข้างเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับต้องระวังเวลาเลือกซื้อด้วยนะครับ
หลักๆเท่าที่นึกออกก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ตัวก้านชงกับเทรน้ำตัดสินใจเอาว่าอยากได้แบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนแล้วใช้แบบเดิมๆ แก้วที่จะเสียบเข้าไปเนี่ยมันทำงานไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ที่แถมที่กดแล้วก็ตัวสกรีนนะครับ ส่วนยางวงกับสปริงด้านในจะเปลี่ยนเลยหรือเปล่าก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ความชอบซื้อมายังไม่เปลี่ยนก็ได้ลองใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนก็ลองไปดูคลิปผมมีทำไว้แล้ววิธีเปลี่ยนทั้งตัวยางแล้วก็ตัวสปริงนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะ จริงๆเครื่อง Gaggia Classic Pro เนี่ยมันสามารถโมได้หลายอย่างนะฮะแต่ว่าณตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมลุงมาหาเรื่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ